หล่อทั้งบ้านครับ พ่อก็หล่อคุณแม่ก็สวยครับ
คุณตาเป็นแชมป์ในปีแรกก็คือ 2007 กับรถซูปรา
สีม่วง
7.654 แล้วก็เป็น double แชมป์ในปี 2010 7.295 ในรถหน้ายาว
ครับ ครับ
และก็เป็นแชมป์อีกปีหนึ่งครับ 3 ปีในปี 2015 ครับ 7.066 ครับ ในรถหน้ายาวครับ
3 สมัยครับ
จะถ่ายทอดให้ลูกชายได้หรือไม่
ถ้าได้นี่เร็วกว่าคุณพ่อไม่รู้กี่สิบปีครับ
ครับ
เลือดมันแรงใจมันถึงอยู่แล้วครับ คือประสบการณ์ในเรื่องของ drag นั้นน้อย แต่ในเรื่องของใจอ่ะไม่ต้องห่วงครับว่ามอเตอร์ครอสเนี่ยมันโหดกว่านี้เยอะครับ
เอาว่าพ่อเร็วสุดในการเป็นแชมป์คือ 7.066 เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อเอาเลยลูก
จะสร้างประวัติศาสตร์เอาเว้ย
นี่คือคนนี่ไม่ใช่มือใหม่อ่ะ
เดี๋ยวนะนี่แค่เบิร์นยางนี่กรี๊ดกันขนาดนี้แล้วเหรอ
ก็หล่ออ่ะ
<laughs>
ก็หล่อปานนี้
จะเป็นแชมป์ในรุ่นของ Dragster Benzine ปี 2025 และจะเป็นแชมป์ของตระกูลวรรณลักษณ์หรือเปล่า ถ้าเร็วกว่า 7.066
จะเป็นคนแรกที่พ่อก็ได้ลูกก็ได้นะครับ
ครับ
เป็นตระกูลแรกเลยครับทั้งพ่อทั้งลูกได้แชมป์ Souped Up ครับ
ก็เรียกว่ามาสร้างประวัติศาสตร์ drag ของประเทศไทยครับกับ Souped Up Grand Prix Thailand 2025 run เดียว run แรก
เงียบแล้วฟังครับไม่ได้ครับไม่ได้แล้วครับโอ้สเวครับสเวดูหลังก่อนครับโอเคไม่ได้ครับงั้นหมายความว่าทีมมูนอายลงแข่งครั้งนี้ครั้งแรก
รับแชมป์ครับ
ได้แชมป์ครับผม
Dragster Benzine ครับ โอ้โห ปีนี้มีการพลิกโผพลิกไปพลิกมาครับ
มัน แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เร็วที่สุดใน Souped Up ปีนี้อย่างไม่เป็นทางการครับ
ครับ
ในรุ่นของ Pro Max ครับณัฐนุชวงศ์สมบูรณ์ครับ SCG จ็อบมนตรีดีเซลซูเปอร์พิกบอส69 ออปชั่นวัยรุ่นบางแสนเรซซิ่งทีมเอาเฮ้
โอ้โห ลุ้นกันทุกรันจริงๆครับ แต่ละทีมแต่ละคันครับ แต่ละรุ่น